ก็เริ่มต้นประมาณปีห้าสามตอนนั้นผมก็เข้ามาเรียนกรุงเทพนะครับปีแรกเลยนะครับเข้าปีหนึ่งก็พยายามเดินหาหอพอดีเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับก็จะอยู่แถวเขตพระนครทีเนี้ยเพื่อนเขาก็อยู่ปิ่นเกล้ากันผมก็แบบเอ้ยอยากอยู่แถวบางลำพูอะอะไรเงี้ยก็
อืม
อืม
เลยเดินหาหอประมาณซอยสามเสนต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มาสะดุดตาที่หอนี้เป็นหอที่อยู่ตรงข้ามวัดซึ่งมีวัดเยอะมากเนาะเขต
ค่ะ
อา
พระนครเราก็ต้องนึกภาพออกว่าเป็นสถานที่เป็นเขตเมืองเก่าแล้วก็มีวัดวาอารามเยอะแยะมากมายแล้วก็ตึกรามบ้านช่องก็ค่อนข้างที่จะเก่าแต่ว่าผมมาสะดุดที่หอหอนี้ครับทางเข้าหอก็จะเป็นซอยเข้าวัดด้วยเช่นกันนะครับวัดเลี้ยวซ้ายหอเลี้ยวขวาทีเนี้ยก็อ่ะได้หอและก็มัดจำหออะไรเรียบร้อยวันนั้นก็เหนื่อยมากต้องซื้อข้าวของเข้าหอเข้าห้องซื้ออะไรต่างๆทีนี้ก็คืนแรกเผลอหลับไปนี่เป็นเรื่องความฝันก่อนนะครับ
ครับ
อืม
คือเราก็ฝันว่าไปเที่ยวงานวัดงานวัดแบบงานวัดในสมัยก่อนมีคนโบราณนุ่งโจงกระเบนนุ่งผ้าแถบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนมีเคี้ยวหมากเคี้ยวอะไรกันด้วยทีนี้ผมก็เดินผ่านผู้คนไปเยอะแยะมากมายมันก็ผลักผลักผลักเราให้ไปเจอศาลาอยู่กลางหมู่มวลกลางผู้คนนะครับก็เจอศาลาแล้วก็มีประธานสองคนนั่งอยู่ก็คือเป็นเหมือนเอ่อคุณตาคุณยายผมก็แบบเอาบังเอิญไปสบตาท่านพอดีที่แรกก็แบบอะไรยังไงกลัวว่าเขาจะพูดด้วยแต่พออ่ะเจอท่านสบตาท่านปุ๊บท่านก็ถามมาเอามาทำอะไรล่ะพ่อหนุ่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็อ๋อเพิ่งมาอยู่นี่แหละครับแล้ว
อืม
ค่ะ
ท่านก็บอกอ่ะโอเคโอเคก็อยู่ให้อยู่ให้มีความสุขนะอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ประมาณนั้นก็จบไปอันนั้นก็คือเป็นในเรื่องความฝันทีนี้ผมก็ตื่นเช้าขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวจะไปมหาลัยก็กำลังจะเลี้ยวออกไปจากหอขวามือมีศาลทีเนี้ยก็เป็นศาลตายายทั่วไปนั่นแหละอืมเราก็เลยกลับมาคิดเอ๊ะอ๋อหรืออาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนเออเราจะมาอยู่นะอาจจะเป็นด้วยความที่รีบวุ่นวายเพราะว่าวันเช้าวันต่อมาเราก็ต้องเข้ารายงานตัวแล้วอะไรเงี้ยครับ
อา
ค่ะ
หลังจากนั้นมาผมก็เอาพวงมาลัยมาไหว้ท่านอันนี้ก็จบไปก็คือถือว่านอนหลับฝันดีนะนอนดีมีเจ้าที่เจ้าทางมาแบบว่าเออมารายงานตัวกับเขาหน่อยละกัน
อา ครับ
อืม
เรื่องนี้ก็ผ่านไปนะครับทีเนี้ยพอผมก็อยู่ได้มาสักพักหนึ่งผมอ่ะเป็นคนที่ชอบโดนผีอำอะครับคือผมไม่รู้ว่าความรู้สึกของการโดนผีอำของคนอื่นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าความรู้สึกของผมเวลาโดนผีอำเนี่ยผมรู้สึกว่าเราหายใจแบบรวยรินนะครับหายใจแบบ
อืม อืมมัน
หายใจยาก
หายใจเหมือนมี
เหมือนเราไม่มีเรี่ยวแรง
ใช่ครับเหมือนไม่มีเรี่ยวแรงเหมือนมีอะไรมารัดเรามาพันธนาการเราไว้คือพยายามที่จะแบบดิ้นให้มันมันหลุดออกไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมผมเหมือนกำลังสู้กับอะไรบางอย่างแล้วว่าเอ๊ะหรือหรือหมอนทับหน้าเราก็ไม่นะคือเหมือน
อืม
อืม
เหมือนเราเผลอลืมตามาแล้วก็เออมองรอบๆได้แต่ว่ามันแค่กระดิกตัวไม่ได้เท่านั้นเองอันนี้
อา
อืม
คือลักษณะการโดนผีอำของผมนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็คือผมก็โดนโดนอำปกติในในสมัยเด็กๆผมก็คิดว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าแบบผีผ่านอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสนะครับจนมาที่เราอยู่หอนี่แหละแล้วก็อยู่มาเรื่อยๆวันนั้นคืนนั้นโดนผีอำคือแบบ
ครับ
มันสั่นเข้ามานะอ่าลักษณะของการโดนอำของผมจะสั่นเข้ามาจากปลายเท้าสั่นดืดๆๆๆสั่นเหมือนเราไปนวดเครื่องนวดอ่าตามห้างสรรพสินค้านะครับเหมือนเราหยอดสิบบาทแล้วมันจะสั่นอย่างนั้นเลย
อา ตึ๊ดๆๆ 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 ๆ
ใช่แต่เพียงแค่ว่าเราเราหายใจแบบรวยรินแบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็สั่นมาแล้วมันก็พูดแบบโอ้มันพูดอะไรของมันก็ไม่รู้มันพูด
อืม
อืม
เหมือนทั้งสวดทั้งพูดภาษาอะไรที่เราฟังไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
นะครับทีเนี้ยผมอ่ะก็คือเหมือนเคยอ่านหนังสือเจอนะว่าเวลาถ้าเราโดนผีอำเนี่ยให้แช่งไปเลยขอให้มึงไม่ได้ไปผุดไปเกิดขอให้มึงตกนรกบกไหมนะ
อืม
นั่นนี่ผมแช่งมันแช่งแช่งแช่งมันก็โอ้มันอะไรของมันอยู่เรื่อยมาอยู่ตลอดยิ่งดังยิ่งดังเพิ่มเลเวลขึ้นมาเรื่อยๆ
อา อืม
จนผมแบบโอ้เหนื่อยแล้วหายใจไม่ออกแล้วด่าไปก็เท่านั้นผมก็เลยถามว่าต้องการอะไรเป็นใครคือเหนื่อยแล้วนะคือเหนื่อยไม่ไหวจะเพลียแล้วนะคือ
อืม
ถึงแม้สวดมนต์อะไรต่างๆมันไม่ฟังอะไรเลย
ครับ
อืม
แล้วทีเนี้ยพอผมถามไปแบบนั้นปุ๊บมันก็โอ้มาบอกเป็นแม่มึงนั่นแหละ
อุ๊ย
อืม
มันบอกอย่างเงี้ย
หมายถึงใครบอกว่าเป็นแม่
ใช่ ผีนะบอกผีไอ้คน
อ๋อ
อ้าว
ไอ้ผีที่บอกเป็นแม่มึงนั่นแหละแล้วเหมือนมาพ่นใส่หน้าครับเหมือนเป็นแม่มึงแหละคือเหมือนได้ยินประโยคนั้นคือแบบมันลมมันวูบผ่านหน้าไปแล้วผมก็เฮ้ยผมก็คือแบบลุกขึ้นมาเลยอ่ะคือเหมือนแบบถ้าเราสลับออกจากการโดนอำแล้วแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะแบบเฮ้ยเราจะไม่อยากนอนอีกเลยเราจะ
อืม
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 รีบไปเปิดทีวีรีบไปเปิดไฟเพื่อให้แบบทุกอย่างมันปกติเพื่อให้มันรู้สึกว่าเราเราเราไม่ได้อยู่ในความมืดเราไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ
อืม
ทีเนี้ยอ่ะผมก็คิดว่าเอออาจจะเป็นเพราะว่าหอเราอ่ะอยู่ตรงหน้าวัดด้วยผีมันก็ผ่านไปผ่านมาข้างหน้าเตียงนอนเราก็เป็นถัดจากถนนไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนสามเสนก็เป็นวัดอยู่หน้าหอเราก็เป็นวัดเพราะฉะนั้นก็คงเป็นแบบเออผีอะไรทั่วไปผมก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ
อืม
ทีเนี้ยผมก็ไปเรียนปกติเนาะอาจารย์ก็จะถามว่านักศึกษามาจากต่างจังหวัดนะครับผมก็มาจากอีสานเขาก็ถามว่าคนนี้มาจากไหนอยู่หอไหนเพื่อนก็ตอบว่าหนูอยู่ปิ่นเกล้าค่ะหนูอยู่จรัญสนิทวงศ์ค่ะส่วนผมก็บอกว่าผมอยู่บางลำพูครับ
อืม ค่ะ อืม อื้อฮือ
อืม
ซึ่งไม่มีใครอยู่บางลำพูเลยเพราะว่าคือห้องผมร้อยกว่าคนเนี่ยคือเขาจะอยู่ปิ่นเกล้าซะส่วนใหญ่อยู่จรัญสนิทวงศ์ซะส่วนใหญ่เพราะว่าตรงโซนนั้นมันจะเป็นตึกใหม่ๆเนาะอาจารย์ก็ว่าอ้าวเธออยู่หอไหนเนี่ยสมัยครูเรียนเนี่ยครูก็อยู่บางลำพูนะอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าผมอยู่หอนี้ครับครู
อืม
และครูก็บอกอ่ามีเรื่องเล่า <laughs> ครูบอกว่าเธอรู้ไหมว่าชั้นบนน่ะมีแม่บ้านเคยจมน้ำตาย
อื
อืม
ม
ผมก็เลยแบบอ้าวเหรอครับแล้วก็เลยถามเขาแล้วเป็นแม่บ้านอะไรยังไงเป็นคนที่ไหนเป็นคนภาคไหนอะไรเขาก็เลยบอกว่าเป็นชาวต่างชาติชาวต่างชาติก็คือประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผมก็เลยมาคิดปฏิปต่อกันว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเอ่อ
ผีแม่บ้าน
คนนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็มาด่าเราว่าเป็นแม่มึงนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่ทีเนี้ยก็คือพอเล่าให้เพื่อนฟังก็ไม่มีใครแบบกล้าเข้ามามาหาเราที่ที่ห้องเราอีกเลย
อืม อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อเรื่องที่เป็นหอพักเนาะและทีเนี้ยเราก็อยู่มาอยู่มาอยู่มาจนเราได้มาทำงานที่แกรมมี่นะครับหอพักนี่ก็คืนเข้าไป
ครับ อืม
นะครับทีนี้ก็ ย้ายมาอยู่คอนโดนะครับซึ่งการซื้อคอนโดเนาะมันก็จะต้องดูดูที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เพื่อที่จะเวทราคาเวทว่าเอออะไรน่าสนใจเลย
อืม เปรียบเทียบกันอืม
อืม
ได้ครับพี่แต่ว่าผมเป็นยังไงก็ไม่รู้คือผมรู้สึกว่าผม search เน็ตว่าคอนโดย่านสุทธิสารปุ๊บมันก็ขึ้นชื่อตรงนี้มาอ่ะ
อืม
เราก็อ่ะเอาที่นี่แหละแล้วก็ไปดูขี่มอเตอร์ไซค์นั่งมอเตอร์ไซค์จากตึกไปดูเขาบอกว่าว่างหนึ่งห้องนะนิติบุคคลเขานะครับที่โครงการเขาบอกว่าว่างหนึ่งห้องนะเป็นห้องชั้นสามห้องสามศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสาม
อืม
อื้อฮือ
ทีเนี้ย
อื้อฮือ
ไม่ตรงกับทางสามแพร่งด้วย
โอ้โ
โอ้โฮ
แต่ผมก็ไม่ได้
ฮ
ใช่ครับ
จัดจ้านในย่านสุทธิสารเลยเต๋า
จริงครับพี่เจมคือแต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรคือตอนนั้นรู้สึกเหมือนแบบ
<chuckles>
เหมือนโดนมนหรือมันโดนอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าเอาเลยครับมีห้องเดียวซึ่ง ทำไมเราไม่ดูที่อื่นเลยทำไมเราไม่อะไรยังไงกับโครงการอื่นเลยเราไม่เราก็อ่ะเอาห้อง
อารมณ์ผีผลักเหรอ?
มัน มันถูกชะตาหรือว่ายังไงคะตอนนั้น?
มันรู้สึกถูกชะตาอย่างบอกไม่ถูกเลยครับมันรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้ดึงดูดให้เราให้เรามาอยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อื มๆ
อืม
ทีเนี้ยอ่าผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรไม่ได้ซีเรียสเลยก็คือก็ซื้อไปทำสัญญาซื้ออะไรไป
ครับ
ทีเนี้ย เสร็จปุ๊บ ก็ผมก็พาคนที่เขามารับมาดูบ้านดูอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
อา
ซินแส
ซินแสหรือเปล่า
ซินแส
อ่า
อืม ค่ะ
มาบ้านดูคอนโดว่าเออตรงนี้ลักษณะอะไรอย่างนี้เป็นยังไงและทีเนี้ยซินแสคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ
อืม
อ่าเขาก็เข้ามาดูคือ เข้ามาดูเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยที่เธอมาซื้อที่นี่น่ะเธอไม่ได้ดูที่อื่นเลยใช่ไหมเธอ
อืม
ดูแค่ที่นี่เธอดูแค่ตรงนี้แล้วเธอก็เอาเลยใช่ไหมผมก็เลยบอกว่าใช่ครับ แล้วซินแสก็บอกว่าเธอรู้ไหมว่าห้องที่เธออยู่เนี่ยคือมันเหมือนเป็นเนื้อคู่เธอ ในอดีตชาติตาม
อืม
อืม
เธอแล้วเขารอเธอให้มาซื้อที่นี่เธอก็เลยเป็นกระวนกระวายเธอก็เลยแบบไม่ดูที่อื่นเลยเพราะเธอเพราะเธออยากจะมาได้ที่นี่อย่างเดียวที่นี่ที่เดียวแล้วเป็นผู้หญิงนะเจ้าที่ผู้หญิงนะเธอรู้
ว้าย
อืม
ไหมว่าเวลาเธอพาใครเข้ามาในห้องนี้น่ะ ทะเลาะกันหมดเลยไม่ว่าเธอจะมีแฟนหรืออะไรก็ตามทะเลาะหมดเลยเธอลองสังเกตดูสิผมก็ลองย้อนกลับไปดูชีวิตเออก็จริงว่ะ
อืม
อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็
อืม
เขาก็จะบอกว่าเออแต่ว่าเขาก็จะช่วยเหลือเธอเรื่องงานนะเรื่องงานช่วยเหลือดีมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยบอกว่า เจ้าที่ที่เนี่ยเป็นเจ้าแม่จามจุรี ก็คือเอ่อก่อนที่จะสร้างคอนโดเนี่ยนะครับ มันเคยเป็นต้นจามจุรีมาก่อนแล้วก็เอ่อต้นจามจุรีมันยืนต้นตายโครงการเขาก็เลยขุดออกไปไว้ที่อื่นแล้วก็เอาศาล เจ้าแม่จามจุรีมาตั้งผมก็เลยแบบเออก็จริงหรือเปล่าเพราะว่าศาลปกติศาลเนาะอย่างที่ที่เป็นหอที่ผมอยู่มันจะเป็นศาลตายายแล้วก็ศาลพระพรหมใช่ไหมครับแต่ทีนี้
อืม
อืม
คอนโดเนี่ยก็จะเป็นศาลพระพรหมและข้างในศาลน่ะเป็นรูปปั้นผู้หญิงคนหนึ่งก็คือใส่แต่งตัวสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยว่าเอ๊ะหรือว่านี่จะเป็นเจ้าแม่จามจุรีจะเป็นคนที่แบบให้เรามาซื้อที่นี่ที่นี่ไม่ให้ไปดูที่อื่นเลยอาจจะตรงตามที่ซินแสบอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยมาปะติดปะต่อเองอืมแต่ก็เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับคือเลขหนึ่งสามเนี่ยมันตรงกับอะไรหลายๆอย่างในชีวิตผมมากอย่างเช่นบ้านเลขที่ที่ผมเกิดที่อุบลราชธานีคือบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สาม
เออ อืม
นะครับทะเบียนรถคันแรกก็คือหนึ่งสามหนึ่งศูนย์และทะเบียนรถตู้ก็แปดแปดหนึ่งสามโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแล้วก็คอนโดก็คือสามศูนย์หนึ่งทับหนึ่งสามชั้นสาม
อืม
เออ คุณ
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนั้นที่ซินแสเขามาดูแล้วเขาบอกว่ายังไงคะ
เออมันบังเอิญเกินไปว่ะ
หมายถึงว่าเราก็อยู่ที่นั่นต่อไปหรือมันต้องแก้อะไรยังไง ต้องไปไหว้เขาหรือต้องไปขออะไรยังไงไหมคะ?
เขาก็บอกว่าต้องไหว้ต้องบอกกล่าวเวลาจะทำอะไรขอเรื่องงานเรื่องอะไรคือก็ไม่น่าเชื่อว่ามันก็ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนกระทั่งช่วงที่ผมจะซื้อบ้านทุกวันนี้ผมมาอยู่บ้านครับ
อืม อืม
ช่วงนั้นมันก็ต้องทำสัญญาแล้วมันก็ต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอะทำธุรกรรมเนาะอะไรเงี้ยมันก็
อืม
มันเหมือนมันมันจะผ่านมันก็ยังไม่ผ่านจะผ่านก็ยังไม่ผ่านทีนี้
อืม
ผมก็เลยแบบนึกเอะใจไปจุดธูปบอกเจ้าแม่จามจุรีก่อนว่าเฮ้ยขออนุญาตนะครับผมจะย้ายบ้านถ้ายังไงก็ช่วยให้สำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างด้วยและผมก็ขอให้ท่านคุ้มครองเราอย่างนี้
อืม
อืม
ไปตลอดผมไม่ได้ลืมนะเพราะคอนโดผมก็ไม่ได้ขายนะครับ
อ
อืม
หลังจากนั้นมาก็อะไรทุกอย่างผ่านหมดเลยแบบง่ายดายมากแบบง่ายดายจนอ่ะเราก็มีบ้านทุกวันนี้เราก็ได้อยู่บ้านแล้วและคอนโดนั้นก็ไม่ได้ปล่อยขายนะครับแต่ว่าเราให้คน
ืม
อืม
เช่า
อืม
ทีเนี้ย
อืม
คนที่มาเช่าผมนะครับ
อืม
เป็นผู้ชายทุกคนซึ่งมีน้องคนหนึ่งคนที่สองต่อจากผมเนี่ย
อุ๊ย อืม
ก็เป็นนักแสดงที่เคยแสดงซีรีส์ทางช่องยี่สิบห้าด้วยกันแล้วก็เขาก็เล่นเล่นหนังตอนนี้เขาก็เล่นหนังซึ่งพอมองย้อนกลับไปผมก็บอกทุกคนที่จะเข้ามาในห้องผมนะบอกว่า
ค่ะ
น้องห้ามเอาแฟนเข้ามาพี่ขออย่างเดียวห้ามเอาแฟนเข้ามาเพราะว่ามันจะมีปัญหากันถ้าน้องไม่เชื่อพี่น้องก็ลองดูก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็พอลองมองย้อนชีวิตมันไปไอ้น้องคนที่เคยเช่าคนแรกเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันก็เลิกกับแฟนเก่าที่ผมรู้จักตอนนี้มันก็อาจจะคบคบแฟนใหม่อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเส้นทางชีวิตรักหรือว่าเป็นเพราะเหตุบังเอิญหรืออะไรเราก็ไม่ทราบ
อืมๆ
อา
แต่เรื่องงานเขาประสบความสำเร็จมากใน
อืม
เรื่องของสายงานแต่ว่าตอนนี้น้องคนที่สองก็ย้ายออกจากห้องผมไปแล้วและพอมาคนที่สามเป็นเพื่อนผมในกลุ่มผมก็ให้เขาเช่าเพราะว่าเขาทำงานที่ตึกบีบีข้างตึกแกรมมี่นะครับ
อืม อืม
อืม
ทีนี้ก็เป็นผู้ชายเหมือนกันผมก็บอกอ่ะขอนะขอเจ้าที่เจ้าทางเรื่องงานนะทีนี้เขาทำงานที่ตึกบีบีแล้วเขาก็อยากที่จะเข้ารับราชการแล้วก็ลองไปสอบราชการครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วเอง เขาก็สอบได้และตอนนี้ย้ายไปอยู่เชียงใหม่แล้ว
อ๋อ
แปลว่าตรงนี้ห้องนี้ยังว่างอยู่เหรอคะ
ไม่ว่างเลยครับคนที่สามผู้ชายอีกเช่นกันครับ ฝึกงานที่ตึกแกรมมี่อยู่ครับ
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวก็ต้องมาวัดกันว่าคนที่สามนี่ก็จะมีผลงานอะไรหรือเปล่าหรือว่าจะประสบความสำเร็จอะไรหรือเปล่าถ้าสามคนได้นี่คุณเต๋าต้องมาอัปเดตเออ
ใช่
โอ้แต่ว่าแต่
เออ
ครับ
ว่าตอนนั้นคือเต๋าก็ยอมเหรอที่พอซินแสทักบอกว่าถ้ามีฟงมีแฟนเงี้ยก็จะต้องมีเหตุให้เลิกลากันไปเราก็โอเคแต่ว่าได้เรื่องงานเงี้ยใช่ไหม
ยอมแลกครับเพราะว่าคือคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะให้ความรักประสบความสำเร็จแหละแต่ว่าในเมื่อมันไม่ประสบความสำเร็จหรือว่ามันไปกับงานไม่ได้เราขอเลือกงานเพราะว่าถ้ามีงานก็มีเงินมาเลี้ยงครอบครัว
อืม อืม
อ่
เราอยากให้
อืม
า
ครอบครัวเราสบายถ้าครอบครัวสบายเราสบายเสร็จปุ๊บอ่ะทำไมความรักดีๆจะไม่มีถูกไหมครับ
เอ
เออคิดดี
อถูกอืมมีเหตุผล
นะ
อืม
อืม
ใช่
นี่ไงมีคุณผู้ฟังเขาก็บอกมาว่าเออเป็นผมผมก็ยอมนะขอให้งานดีเงินดีไม่มีแฟนก็ได้
ครับ
อ่ามันก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคน
ค่ะอ่ะนี่ก็คือ อี พี แรกผ่านไปเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยล้วนๆเลย
ใช่ นี่ต้องตามเต๋าต่อนะว่าหลังจากนี้รีวิวให้หน่อยว่าน้องคนที่ฝึกงานที่แกรมมี่เนี่ยเขาจะแบบประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อืม
เออ
ได้เลยครับได้เลยครับเดี๋ยว
หรือว่าถ้าเกิดมีแฟนน่ะ
ประสบความสำเร็จไหม
จะจะเป็นอย่างที่
หรือเจอวิบากกรรมอะไรหรือเปล่า
เออเออวิบากกรรมหรือเปล่า
ได้
คร
ค่ะ
ครับ
ับ
อังคารคลุมโปง